อันนี้โมมาม,าม่าเนาะโมท้าแหมมาม่าสมุกเป็นนี่มีกุ้งอัดใส่ถุงขง้างในร้ยายแห้งเลยมีสาวลาวอยู่บ่เนาะติดต่อ,อ,อไอเฟินเลเด้อเนี่ยเนี่ยไปจับไปยู่พังล้าเนี่ยทุกคนน่าจะไปยู่พังลาวเนาะนี่อืมจะไปยู่พังลาวเอาแต่ว่าสาว์เหล้าเอาเ,าเอาเอานาะ ยยอยากได้อยากไปดูฟังเหล้านาะบรรยากาศขึ้นจีดีเนาะฟังแล้วเนาะด้า <classes> ยสายๆๆสายนอะไรนะผู้สาว <ๆ S 2> มาแล้น่ะได้ผู้สาได้กล้องนี่ได้กล้องวะสบายดีจ้าสบา,สบายสบายสบบาายยดีเพื่อนสวัสดีค่ะอืมเพื่อน,นจ้าแหม่ปีใิมาฮอดได้หาผู้บ่าวคนไทยอยู่ได้ไหม อืออยูค่ะการาาสนใจรบับเรียนกย็ติดต่อมาทางเบา,บา,ายองได้เน่นนะเน่นเด็ดแล้วไปหาเงี้ยฟังเงาได้ทุกคนสบายดีสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อสิบขวบสุกคนวันนี้มาพบมาพ,พอกับสองบ่าหยองน้อยหลายคือเก่าพี่น้องอาหม่าม่าวันนี้เฮ้ายุดปีใหม่มาเนี้สร้องสร้องชื่อใส่หมูมาอย่าง นน่ๆน่นนนเน่มแมนอันนีบ้บายองบาเดไปยิงเงาอยู่ป่าได้อันนี้ไปซื้ออยู่ตลาดเนาะอยู่ไทฟ,ฟู้ดมาใส่หมูทุกคนมาย่างมีร้ายยางอยู่มันนี่มีกุ้งมีชีโค้งหมูย่างกิ้นเนาะซุ้มแช่กันว่นนอ้ยบเดไปใส่บาเดกลับบ้าน มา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 กินน้ำกันเสร็จเสร็เถอะจะเอาสิไปอ่ะเอาไปอนันไปลวกก่อนเอาไปลวกมี่นีน่น้ำน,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 นี่ทุกคนนี่อไงเบิร์กุ้งนี่ อันนี้โมมะมาเนะาะหมถ้าแหมมมามะสมุกเป็นนี่มีกุ้งอัดใส่ทุงข้างไหนร้ายแห้งนี่กลุ่มแคร์แคร์นี่แกะเรียบร้อยตอนนี้แ<ช>มนมาวะมาดูแก้เด็ดทัวน,นี่นี่กลุ่มเนี้ยวะนี่จะหายไปก่อน ่เอันนี้เป็นสายมูดิังเอาไปหลวกยาอๆไปหลวกนาะสายมูหลวกหะไปหลุดไป แตอมาเด้อทาท้าแมมโย่ท่าแมมโลกตลาดเพท่านเห็นมากอยู่ชักไปจังไดเงียบต้มน้ำเนาะทุกคนข้าต้มน้ำข้าต้มน้ำข้ากะชิอึบเดี๋ยวขอวางก่อนข้ากะชิเอา,าใส่ลงเนาะน,นี่ลวกลวกก่อนจะเอาไปย่างประมาณว่าประมาณนี้แหละ แม่นนี่าว่าสูตรนี่วะไม่ <Stone> เคยเหักเตือโลละลอยกว่าบาทไอ้โลละแปดแปดชิบก,กว่าลลบาทถึออยู่ได้หรอ,อยาลวกไว้ก่อนอย่างประหยัดเนาะมันชีตากามทั้งในมันทุกคน อยู่รังบ้านคือเก่าอะไรมาเนี่ยมาไปใส่เดี๋ยวเดี๋ยวไปวันไรเดี๋ยวไปวัไปไนไลเดีไไ๋ยวทิถ่ายทุกคนเบิ่งข้าทิถ่ายด้วยเสียงเพลงลายาม,มยาจากเนาะบึมๆเลยเขียงเพลงเนาะน่าจะเข่าเรียบร้อยอีกติดแดงอีกเขาเปิดเพลงแล้วลงบันไดอีกนี่แหละบรรยากาศประมาณนี้ข้างรางบ้านคือเก่าน,นั่นแหละทุกคนเน้ย หียบเงาไหนไปเห็นเนาะสองคนนั้นเน่ะอืมบูอะไรไปเห็ประมาณนี่แหละในข้างล่างบานเลยคือเกานะ้พฝนตกทุกคนแกะออกใส่นนั้นเลยนี่นี่ใส่นี่เลยฝนตกทุกคนเอ้ยฝนตกช่องสามเหม่อหละช่วงการ,ร,าราประว่าิฝนตกมื่อกี้ก็คึ้นไม้อีกไหมนี้ำชีตกอีกกว่าจาัด บอโลคือกันมันก็รังดังไพ่อันนี้นะฮะที่ย่างกุ้งย่างยังเนาะอย่างกุ้งย่างไช้โม่แล้วก็ย่างชีโค้งโมโ่เออมีชีโค้งโมโ่ความจะได้ใช่ไหมทุกคนเปิดโค้งโม่กุ้งนี่บอหน้งน่าจะย่างอ,อันนี้ไหมอ๋ออันนั้นบอโอ้ตันน,นันแล้วขาดเดี๋ยวมีวิธีนี่อันนี้โค้งโมโ่นะส่วนอันนี้มายองคอบเป็นอ่าเป็นปกติหนึ่งวันนะทุกคนนะ เป็นพวกานวยกันนะอะไรสิเป็ดหมูลแลว้ยเขาหลุดจากกันนะเียเพื่นเป็นคนไทยได้เีย <c oughs> คนจังหวัดได้นะน,น้องค่ายน้องค่ายทุกคนเป็นมะรินน้ำนะหักแพ้งกันทุบบานน้องค่ายเด้อเนี่ย มีสาวลาวอยู่บ้าเนาะติดต่อเพื่อนเลเด้อเนี่เนี่ยไาจะไปอยู่พังล้าเนี่ทุกคนน่าจกไปอยู่พังลาวเนาะเนี่อือจกไปอยู่พังลาวเอาแต่ว่าสาวเหล้าเอาเอาเนาะเด็กใหญอยากไปอยู่พังลาวเนาะบรรยากาศขึ้นดีดีนาะฟังแล้วเนาะน่ามือสาวมาเลยนะจะถ่้ผู้สาวมาเลยถ่ายกล้องนี่ ไอกองวะปฏิภาหาสาวลาวอยู่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาขามปาห์สาวลาวเนาะฟังนั้นยังโสดอยู่ดิ้ทุกคนโมู้จักกันในนี่แหละในฟอกในเฟสเปเรน่อยมาลิรนยญหนุ่เนาะโสดโสดตะวันโสดเอาเป็นโสดเคยช่างกับกุ้วมากปะฮะใช่เออเคยช่างกับกุ้วมา ชีมผาดได้นี่มีลกูกมีอย่างอยู่วะมีวะอ๋อลกูลกคนหนึ่งลูกอยู่บ้านเนะา,นเนเาอะอยู่บ้านก็แป้นเกา่าเหมือนอ๋ออยู่บ้านก็แป้นเก่าในวายโยก็พอกับแม่ร์เม,ม,มาเข่าวไปนี่ก็ได้บพบาะคา,าจำเป็นตรงหลังเหมือกนกระได้มั้งเพราะว่าไม่ชี้ไปย่างเหมือบนบาทเดียวจะบอกนั่งมาอืมตัวสาวเพิ่งมาแลยไปละเดี๋ยว คุยกับเราประมาณนี้แหละเราไอ้กล่องเราไอ้กล่องไอ้กล่องไอ้กล่องปนมาเหลอนกลออนาไกล่องไอ้กล่องโอ้ัเนี่ยม่ันมสวดีกล่องกันนสบายดีจ้าสบายสบายสบายดีเพื่อนสวัสดีค่ะเพื่อนทาแม่ กฤษฎีมาฮอดได้หาผู้บ่าวคนไทยอยู่เด้นี่ใช่กำลังหาผู้บ่าวอยู่ค่ะใครสนใจรับเรียนก็ติดต่อมาทางเบ่ายองได้แน่นน่ะแน่นแด็กเราไปหาแกงเอาได้ทุกคนผ่าแก้วกระติกก่อนใช้กระติกน้อยไม่ให้แก้วได้นี่ก็มีให้แก้วนั้นตอนนี่ในวางอันเอาไปหลังเอาแก้วยูนิคไงน้ำแข็งมวิจิหัน้ยาปซื้อเดสัตวงไปซื้ยวอันนี้ซื้อยังนีไง ไข่หมูขาไข่หมูเขินเนาะแล้วมีโอกาสอะ้รมาเล่นได้มาเล่นนํากันนะทุกคนนะมึงเให้ใดๆก็โค้งนะให้เราให้ใดๆบอกเรายังไงไปไหนทําไปไหนผ่านยาวไงอบอกเราซิเดี๋ยวเราจะมาเอ้าแม่แม่ไม่เบิ่งรอหนาฮะได้ยังฮะได้ยังอียังคอยต้มมันเอาไว้ต้มอียังต้มใส่เอาเพราะว่าเร็วมันซุกแล้วนี่ใช่โว้กำลังต้มอยู่เย็นนี่ตักออกได้เลยนี่ ทางออกกระถอดปักไฟน้ำนี่ทวก่อนน่ากินมากคนรับเลี้ยงดูเพิ่มฮะอะไรนะเออกำลังจะแบบประกาศหาคนรับเลี้ยงดูเพิ่ะหาคนรับดูโชดรับเลี้ยงดูรับเลี้ยงดูโชดใช่ไหมใช่ค่ะโสดค่ะโสดค่ะโอ้เหมือนเหมิดว่ะฟังหน่อยเดี๋ยวเถ่ายให้ผมผ่อนเวนะาบอกหยองนะความฝันล่ะ ตอนนี้กำลงแบบอเตรียมเครื่องหมักเตรียมเครื่องหมักไส้อ่อนนะคะไส้อ่อนนะคะเดี๋ยวเราจะย่างกันค่ะตอนนี้กําลังจะเตรียมของค่ะเตรียมของเดี๋ยวค่อยเล่าเอาไว้ที่เออบ้แม่ของดกเอาบไว้ที่หลังก่อนเดี๋ยวมันสดเลยใชไหมชดาาสวยมากยันกะจาไม่มีน้องแข็งอ่ะนี่ไงน้องแข็งบอกว่าไม่มีน้องแข็ง เ,เมื่อกี้เห็นลอตเตอรี่น้าใช้เว็บแบบเห็นแล้วอยากซื้อเลยอะลอตเตอรี่นะหันมี้เลยมันชองใบคอยเงิ่อนคอยพ่อเขาเลยพ่อเชื่อ,อที่ไหนน่าจะสี่แปดฟังนี่รางวัลยังมีอยู่พรุ่งนี้ก็ยังได้แล้วอ่ะจองมันแปดอสามสี่แปดไงที่ว่าเลขดังเราบอกว่าเลขอั้นหนึ่งสี่แปดใช่เหรอสามสี่แปดได้เครื่องมั้ยยุ้ยใส่ต้องมั้กทุกอย่างเลยเดี๋ยวบัตเลี้ยวๆแล้วนะค่อยถ่ายนะเขาไม่ได้ตัดเลยนี่ เรียวๆเ,เลยไดทุกคนนะมเรียวๆเรียวๆบก็ได้นะคะ<อ> <ๆ S 1> ไหนที่แบบไม่โอเคก็ตัดออกบ้างน,นไหนแบบอ้วนอึากตัดออกบางนะขอแบบสวยแบบเียๆนะคะาสาวเห็นมีคุามสุเกินเถอะนะหน้าแบดไปเปลืองเนี่ยอย่าถ่ายแบบอ้อๆๆๆๆว,วกกนนะ,ะวนะคะถ่ายแบบไม่หวานค่ะนี่โอยดูที่ไหน กินนิ้แ่ใคราแต่มาขายแก้วยนตเองไหม่งร้านเนี้ยขายเป็แก้วสั่ถึงห้าขายแตวจะตัดไผ่ยี่โบ๊เหามันหน่อยว่นเนาะอ้าตัดดี๋ยๆๆยันยัตัดอีกครึ่งใช่ไหมใช่ตัดครึ่งอีกหน่อยนึงครึ่งเลยบอกเลยกูบอกี่ตัดครึ่ง S <S แล้วกันใส่แล้วก็มามักไว้เลยใส่หม,ม้อมักไว้เลยไ, <ป S 1> ไปตัดไปตัดเธอไปตัดเธอทำหลายรอบเละพ่อครัว,ว,ว <S <S ออเพูดเยอะ,อะบอกว่าให้หนูพูดคนเดียวก็พอแล้วนยะเอาได้คนทุกคนเลยตัดใิคใจคักๆใครแบบมารับเลี้ยงหนูต้องแบบให้หนูพูดคนเดียวนะคะคนเดียว ต่อพูดคนเดียวนะคะอนนี้่ใแล้วไงใส่แลนอนน้นเว้นพงางเหนือบ้านะใส่แล้วเออใส่ไม่ได้ใส่เยอะเดี๋ยวเค็มตล้เออเค็มบอเซ่เลยแต่น้ตาลนิดนึ่งตน้ำตาลเนี่ยเขาเด่นไอตัวคนนี้อ่อุ๋้ยรูื้อติชูเจียเเ่นมาอนี้เออเินไว้ด้วยไปซื้อน้แข็งซื้อซื้อติู่อโอเคอันนี้ทาซื้ออ้าวอันนี้ว่านาะ ทาเสือเอานี่บอนี่ยทาลอดเสืออาววะแม่เมื่อไหร่ซื้อที่เซเว่นี่ยก็บอกเออซื้อเล่าเอนเ่ยเซเว่นกัราคาเดียวกันเลยเห็นวะแค่หนึ่จะตีมือมากไม่ได้วะเด้เอาน่ะคนบอต้องเอามือเขาหน่อกเอาน่ะคนน้าวมาเซเว่นยังปิดไอ้นั่นอยู่เลยเนาะไปเปิดนั่นแหละเอยปิดปากันเลยเล่าอ่ะยังเอาผ้าม่านิดไว้อยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายังเราคิดไปอย่างนั้น ใส่โมน่ากินมากใส้กุ้งขาวเย่กุ้งเย่กุ้ง,งอันนั้นกุ้งขาวนะถ้าจะยากทำไมไม่เอากุ้งก้ามกราเมเออเอากุ้งก้ามกรามอันนั้นเค้มเด๋อห่ะเด๋อห่ะเราใส่ในกล่องเลยเห็นไหมไมือในมือถืออะไรเห็นไหมแล้วแล้วแล้วตัดแล้วมืดละแล้วไม่นุไม่เห็นไว้บ่เอามามักไว้แล้ว ยังยังกายังทำไม่เสร็จถึงแต่เข้ามาแล้วมีแัะมือเขาเราซับเลยเดี๋ยวจะหน่อยนี่เอาถ้าถ่ายตอนกินนำบนนี่ฮะแล้วแต่เลยเออถ่ายตอนกินก็ได้นะคะจะไปถ่ายตอนกินนะเดี๋ยวไปเจอตอนกินนะเดี๋ยวโอเคตะกันถ่ายตอนย่างจะไปเจอตอนกินดีกว่าวะตัตอนกินอันนี้อันนี้สิย่างหรือย่างอันนี้ปิย่างอันนี้ปิย่างเลยออ้อเนาะ ก็ต้องย่างยางกุ้งไงเานุ้งน้อยมต่่าย่างเลยอืมนาตัดอย่างแกมเลยวะชุดยอดแล้วเนาะชุดยอดพอคว่วเลยวะพัดลมใหญ่อยหองม่อ้วนมาเฮ้ยเฮ้ยเปนอรากินมากพอคว่าเอา โอ้ไไปสนงคือกันนั่นแหละเด้เลยใส่นี่ไปใส่เห็น้ำไหมนี่ล่ะไงยังอันนี้แกแกกินอ๋อพอขวายานกล่องอือขวายานกล่องยางไปยางมาแถวนี่แหละทีมีคนเบิ่งอยู่บ่นี่ไล่ชนหรือไงไม่ถ่ายถ่ายนี่แหละในยันพิชาโลมันจะคนคนไม่มีคนโตคนไม่ดังต้องไล่ไปเรื่อยงสิ เอาตัดเป็นว่าไปตอนกินขีปนึงเนาะเนาะอันนี้เคลียรเปเยระมากๆในราแหละทุกคนเคียรให้ทุกคนจากเบิรงเนาะทุกคนเนาะอะไรเนาะแล้วเดี๋ยวนี้อีพี่หนึ่งแล้วไปเจอกันตอนกินเนาะทุกคนตอนกินพระมามันกันจีนไทยประมาณนิดเดียวแหละเพราะว่าเพราะว่าเปิดเพลงมาได้ ถ้าแม่มจะพังเพลง,เป,ง,เ,ปงเปิดเพลงยังม่เปิดมันเปิด,ปดไม่ได้เดี๋ยวมันจะเข้าติดแดงอโอเคแล้วทุกคนนะนี่สำหรับคลิปตัวนี้พี่นี่ค่ะที่จบเพื่อนสนี้แหละไปเจอกันพี่หนาทุกคนสำหรับคลิปนี้สบายดีสวัสดีครับผมบ๊ายบาย